<Yeah. S 2> ทุกคนครับทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าทําไมหน้าจอของกูถึงมาอยู่ตรงนี้ผมพมี่ได้อยากจะบอกกันทุกๆคนนะฮะเตอทำไมอะเตอเตอตอทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่เวฟมึงอยู่ไหนเนี่ยแล้วบ้านมึงหายไปไหน <laughs> คือว่าหลังจากที่พี่เได้เข้าไปเช็คม็อด <laughs> ทั้งหมดแล้วนะครับผมมันมีม็อดตัวหนึ่งเว้ที่มันทําให้แมพพี่มันมีแต่น้ํา คือก็เจ๋งไ่มคือมันมีมอสตัวหนึ่งไว้มันทําให้แนมะนะมันมีแต่น้าเว้ยมันมีแต่กอใช่ใช่พวกพี่ก็เลยเอามอสตัวนั้นออกแล้วก็สร้างโวลใหม่้วยกันเสกของทั้งหมดนะผมที่เคยอยู่ในกล่องเรามาอยู่ในโวลนี้ใช่นี่อันนี้ก็คือของที่เรามีนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะสวยพี่ระบ้านเหรอพี่พี่ลราบ้านเอ้ยระดับพี่พี่นะเดียวไปเดียวสร้างบ้านได้นะครับผมซี่ฮี่คือก็เจะอีซี่้ยกระโดดมาให้พี่น้องบอกว่าพี่เสกของไง ไอ้มันมันมันอันนี้ไงเราอยาให้ของมาจากเซิร์ฟเก่าไงมันเดิมเหมือนเดิมทุกคนไอ้เอเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะไปเช็คได้แต่ว่าไม้อาจจะเยอะขึ้นหน่อยเพราะกูตัดไปแอปเปิ้ลก็อาจจะเยอะขึ้นมาถึงวันนี้เลยครับผมเราจะมาทําการสร้างบ้านของเราในเงี้ยมีลุงน้องบอกว่าอย่างคือผมความจริงแล้วผมไม่อยากจะสร้างบ้านบนไอ้นี่เว้ยไม่อยากจะสร้างบ้านแบบว่าสร้างต้นไม้เองอะอ๋อเราอยากจะมาหาต้นไม้แล้วสร้างเลยอ่ะก็เจ๊งอปพี่วย่งมาหาต้นไม้สร้างแล้วมันไม่มีอะ ผมก็เลยต้องแบบว่ามามาทำถึงอย่างี้ดทุกคนซึ่งปาเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาที่สร้างบ้านกันพี่เรามเลือกต้นไม้ไหมมันนี้วันนี้วมนนี้เอาแร่ไปก่อนดีไหมเรา้าย้ายของไงมึงไม่ย้ายเกืองหรือมาเล้วมาเวไปยูแปเร็วกีเย็ดนี่พี่เฟมเราจะหาเลือกต้นไม้สักต้นหนึ่งที่เป็นบ้านของเราเดี๋ยวเราค่อยย้ายเราแล้วอยู่แถวนี้ไงเราต้องเลือกต้นใหญ่เว้ย เออใช่เนี่ยต้นใหญ่คือเราคือเราจะต้องอยู่บ้านโง่ๆไปก่อนไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ผมอยากจะได้ตรงนั้นอ่ะเห็นปหมตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปหมมันมีต้นไม้แล้วมีสระน้ำล้อมรอบเฮ้ยหรือว่าเราอยู่ริมน้ำเดี๋ยววะริมน้ำเราอยู่แบบล้อมรอบนี่แหละตรงนี้เฮ้ยพี่เฟมผมเจอสิ่งบางอย่างที่ผมอยากจะได้มานานแล้วพี่คืออะไรอ่ะไม่คือต้นสนไงเดินมาหนี้เดินมาหนี้เหมือนต้นสนมีไก่มีมีอุ้ยตัวอะไรอ่ะมีมีกัดมีกัดมีไม่กัดใช่เออมีไม่กัด โอ้ยโอ้ยโอ๊ยโอยกัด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 เอเคกัดก็ได้โอ้โหกูตกใจเนี่ยพี่เฟมันมีต้นสนด้วยว้าเฮ้ยเราลองเราลองสร้างมามืนต้นสนยักษ์ไหมเออก็ดีนะแต่เราต้องเราต้องทําต้นสนยักษ์ก่อนน่ะเออเราต้องสร้างต้นสนยักษ์ก่อนทุกคนกูก่อนเออแล้วต้นสนจะต้องใหญ่ด้วยนะใช่ เราทับการเนี่ยมัต้นเล็กจะไม่ใหญ่ใช่ใช่มันถ้าเป็นต้นเล็กมันก็จะไม่ใหญ่อะเนาะไม่แต่เวฟพี่อยากสร้างแบบบ้านในต้นต้นไม้สี่มุมอะแล้วตรงกลางจะเป็นบ้านเราเย้ยตรงแบบค่อยเหมือนเปย์อะคุ้ยค่อยเหมือนเปย์เออค่อยเหมือนเปย์อะไรแบบมีสี่มุมอะอ๋อแล้วตรงกลางมันจะย้อยลงมาอย่างเงี้ยยย้อยลงพื้น อ๋ยมันแบบย้อยย้อยทํายากอ่ะพี่ขอแบบตรงได้ไหมตรงไอ้ตรงก็ได้แบบเป็นเป็นเป็นบ้านทงตรงก็ได้โอเคเราจะมาสร้างบ้านสี่มุมกันนะทุกคนนะเราจะมาสร้างบ้านแบบว่าปราดสนแต่ว่าเราจะสร้างแบบตรงนี้เดีกวว่าเดี๋ยวหุงกะให้พี่อีซีได้ได้ได้อย่างอย่างพี่เนี่ยนะทำไมทำไมทำไมสร้างให้ได้ง่ายมากก็เดินเลยพี่เฟรมผมมีงานให้พี่ทาพี่คืออะไรครับไปย้ายของมาไป นาถามว่าที่เดิมอยู่ไหนที่เดิมอยู่ตรงนู้นแต่เราไม่ได้ปางนิดนึ่งเลยมาไม่ใชการสร้างบ้านของเรานะทุกคนพี่เวทจะมาสร้างแบบว่าเราจะมากะระยะกันก่อนซึ่งบล็อกที่พี่เวทจะสร้างเราก็น่าจะสร้างเป็นแบบว่าจะสร้างแบบหลังใหญ่เยอะไหมพี่หลังใหญ่เยอะไหมก็พอดีพอดีพอดีใช่ไหมพอดีใช่ไหมห่างจากพื้นประมาณสิบบล็อกแช่สิบบล็อกอ่ะมึงเตี้ยไปไม่ได้ห่างจากพื้นมาสิบบล็อกเนี่ย เอ้เอบ้านเรงสิบบล็อกเลยบ้านเราต้องสูงสูงไงสูงสูงไงบ้านตรงกลางไงบ้านตรงกลางเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างดูผมคิดผมคิดแบบบ้านนี่แหละคือน่าจะเป็นบ้านต้นไม้ที่แบบมันไม่มีใครเคยสร้างเออต้องอย่างนี้เออแน่นอนเนี่ยเราจะวางบล็อกนี้เป็นแบบสิบบล็อกอย่างงี้เนาะสิบบล็อกเวลาทางเฉียงแล้วก็พี่เวจะมาปลูกต้นหนึ่งก็คือตรงนี้แล้วเราก็จะวางไปสิบบล็อกเหมือนเดิเหมือนกันนะแล้วก็มามาเอ้ามึงไม่ไปย้ายของอ่ะ เราเริ่มึงเอาของใส่ก่อนแล้วมาวางอะไรตรงนี้จะมันเกลี่ยกับต้นไม้ปะเนี่ยเอ้าอูหเกือบเกือบไม่เป็นไรเกือบเกือบไม่เป็นไรเออเกือบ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 เด้อไม่จะตรงไหนไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางวางต้นไม้ผิดหมดทุกคนเดี๋ยวเราต้องไม่หมีหมีมีหมีหมีไม่ทำไรหมีไม่ทำไรหมีไม่ทำไรใช่จดีเมื่อกี้โดนอยู่ดีใีใจดีเอ้ยเดี๋ยวนะกูเดี๋ยนะเดี๋ยนะเดี๋ยนะโอ้ววาแล้วกูโถเอ้ยกูว่าอะไรไปมัน มึงวางกล่องแบบขวางทางกูวะล้วเเอออก็เอาออกซิเอาออกไซไนหลังจากที่พี่เวฟได้ลงคลิปล่าสุดไปนะนีัยผมก็มีน้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากซึ่งชื่นชมนะฮะกับการที่พี่เวฟเนี่ยได้ทําการขายของ <laughs> คือมีแบบเราพี่เวฟขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ยคือพี่อยากจะบอกว่าสกิลการขายของพี่มีไว้แต่พี่ไม่ค่อยรับงานเฉย เออแต่<ห>ช่วงนี้คอมจะพังไงโอ้พังเลยต้องแงงานคอมจะพังไงกูไม่มีสิทธิ์เลือกเลยทุกคนใช่คือคอมจะพังแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องการเงินในการไปซื้อคอมใหม่นั่นเองนะนั่นคือประเด็นที่กูต้องการเงินนะฮะูวางอะ่ะทอันนี้กี่บล็อกอะประมาณ10บล็อกใช่ไหมสิบล็อกคือตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเชื่อมไปตรงนี้ใช่ไหมโอเคแบบนี้ได้ครับผมต้นไม้ที่เราต้องการน้หมดก็จะมีทั้ง4ี่ต้น สี่มุมอย่างนี้พี่เฟรมเขาบอกนะครับเราจะมาทําการสร้างแต่ว่าต้นต้นมุมนี้ต้องใหญ่เท่ากันหมดเลยนะใช่ต้องพอๆกันเออต้องใหญ่แบบพอๆกันหมดเลยเดี๋ยวเราจะต้องมาตกแต่งกิ่งด้วยแล้วก็ตกแต่งฝายต้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างให้ทุกคนเอียอพี่มีมีกระดูกพวมก็ระดูกอ่ะมีสี่สิบเอ็ดอ่ะมีเออไม่ไม่สี่สิบเอ็ดกระดูกหรือผงกระดูกกระดูกเฮ้ยโตว่ะโตแล้หนึ่งโตแล้วหนึ่งว่ย ยังไม่จบอะไรืตโตเลยคือผมอยากจะได้ต้นแบบนี้นะทุกคนก็<แ>จะต้องเป็นต้นแบบนี้นะจะต้องเป็นแบบว่าต้นยาวแล้วก็มีปลายเนี่ยจะเป็นพุ่มไม้จะต้องเป็นแบบนี้<อ>เท่านั้นนะถ้าเกิดว่าไม่เป็นแบบนี้เราจะลองตัดแล้วทาใหม่เออเราสร้างต้นคมิดมกกัดเลยทุกคนไม่ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมต้องการปลายแบบว่าต้องการต้องการโคนที่มันเรียบๆอย่างเงี้ย<อ>เราจะได้สร้างอะไรบริเวณนี้ได้เว้ยเออเออเจลีดินมันไม่ค่อยสวยเนาะ ไม่เดี๋ยวเราอยแก้ไงมึงแก้เอาสิเอาเอานี่ม่ได้เอานี่ไหมกระดูกกระดูกม่ไหนกระดูกกระดูกอระดโอเคเดี๋ยวได้มันเหมือนมีพี่ผมมีอุปกรณ์อะไรใช่พี่ไรวะผมมีอะไรบางอย่างจะเนี่ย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 ถ้าเกิดว่าเขาโตมาแล้วต้นมันเป็นแบบนี้เราจะไม่เอานะทุกคนนะ โคตรมันแบบมันทุเรศมากเลยทุกคนทุเรีต้นนี้ทุเรศไม่เอาต้นนี้ทุเรศกูไม่เอามันเป็นไม้เราจะเอาเออมันเป็นไม้ได้พี่เฟรมผมมีอะไรอีกแล้วผมเวฟเวฟอีกแล้วผมมีผมมีผมมีอะไรให้พี่เหรอพี่เวฟเวฟดูดิจะอะไรเนี่ยโอ้พี่เอาที่ไปเอ้าเดียวอะไรมึงไอสัตว์เอ้ยมึงไม่กลัดเลยย้ำบล็อกให้กูเลยกูจะต้องเอาเลงใหม่เนด้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ถอันนี้วางถูกเนี่ยูอัจฉริยะ ถูกไหมถูกถูกเดยอ่ะเอาเอาเอาอันนี้ไปพี่มันคือค้อนที่สามารถทุบได้กล้าวบล็อกอ่ามันคือบล็อกพี่ไปฝากไปหาเลยอ้าโอเคต้องอย่างนี้ถือว่าได้ทุกคนแบบนี้พี่ว่าถือว่าผ่านนะฮะขอแค่ตรงกลางเนี่ยอ่าอย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่านอุ้ผ่านสองต้นเลยปะผ่านอย่างนี้ผ่านอย่างนี้ถือว่าผ่านเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปอีกต้นนี้ถือว่าไม่ผ่านนะต้นนี้ผมให้ไม่ผ่านแล้วกันเนาะ ต้นนี้เราให้ไม่ผ่านนะฮะเราจะทุบแล้วใส่ใหม่เอเคไปทางลงทุบทีไม้กูได้แบบโคตรเยอะรวยรวยจัดถือว่าฟาร์มไม้เออรวยจัดอันนี้ต้นนี้เหมือนเมื่อกี้เลยฮะเราจะไม่เอาเราจะไม่เอาต้นต้นที่มันใหญ่แบบมีใบไม้เยอะเราจะเอาต้นเล็กๆผอมๆไม่แห้งเหมือนพี่มึงกูต้องการต้นเล็กไม่ต้องการต้นใหญ่ขอต้นเล็กเออต้องการแบบนี้โอเค หลังจากเราได้มาแบบนี้แลว้วนะครับวิธีการทําต่อไปเราก็ต้องขึ้นไปสร้างนั่ง<จ>ร้านเมื่อไหร่นะทุกคนสร้างนั่งร้านของบ้านอต่พี่ว่าเราจะต้องคราฟเป็นไอ้นี่เว้ยนี่เราต้องคราฟเป็นอันนี้มีนองลบอกว่าอยากได้บ้านต้นไม้ใช่ไหมจัดไปเกูสร้างแบบสวยๆเลยเราจะสร้างแบบเต็มพิกัดไอ้ต้นแรกต้นแรกที่คิดเลยเวย้ยคือว่าจะให้ทําเหมือนแบบเหมือนต้นที่แล้วอ่ะเหมือนพาร์ทที่แล้วป่ะสี่ต้นสี่มุมอะไรเงี้ยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมสร้างให้ดูด้วยอันนี้ผมสร้างให้ดู เพราะว่าผมเนี่ยคนงานที่จะสร้างเก่งคนหนาเลยชมหน้าเลคนหนหาเลยมันชมตัวเอยู่ได้อันนี้วางบล็อกบล็อกบล็อกหนาก็ไม่น่าจะเป็นไรฮะเดี๋ยวเราค่อยสร้างไอ้นี่ก็ได้ทำเป็นบล็อกหลอกตายให้มาดูแบบว่าดูสมูทแร่เขียวที่วางไปเดี๋ยวพี่จะทำเป็นแบบว่ามีช่องตรงกลางก็คือว่าบ้านหลังนี้จะเน้นเดินวนแล้วกันเนาะเดินวนเดินวนเอ้เฟรมฝากขาแร่ด้วยนะ ไ้ยได้จะไปจะไปขอแล่แบบดีๆเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีแล่แดงอยู่ในในกล่องใช่ปหมมีมีอยู่มีอยู่ทําได้ทําได้เรามีฐานไหมมฐานไหมมีอยู่นิดนึงนิดนึงคือสาเหตุที่เราจะต้องย้ายบ้านน่ทุกคนจะต้องย้ายแมปเน่เนื่องจากว่าแมปนั้นมันบั๊กนะฮะบั๊กมีแต่น้ำทเลอะใช่คือมโนโล่บอกว่ามีเว็บครับมึงเปลี่ยนซีรีส์เป็นซีรีส์เกาะได้ไหมคือคือกูไม่อยากเล่นซีรีส์เกาะกูเคยเล่นไปแล้วอ่ะมันเบื่อนะมันเบื่อเฮ้จังหวัด อะไรครับเนี่ยเดีเดี๋ยวเอานี่มาเอานี่มาอะไรอะไรอะไรซอมบี้มึงอะไรแล้งมาถอยไปขอดูเกงในหน่อยได้ไหมเยอดูเกงในซอมบี้นะเออกูอยากรู้กซอมบี้ใส่เกงในสีอะไรมั้ยซอมบี้ใส่เกงในสีอะไรอันนี้วางบล็อกตรงนี้เดีาบุ้งว่าผมจะต้องสร้างเราเอาเป็นบ้านแบบว่าเน้นกระจกไหมกระจกเยอะหรือว่ากระจกน้อยเดี๋ยวผมว่าเราต้องคลัฟก็นีหมดทุกคนเป็นกระจกล้วนๆก็ดีนะเราต้องคลัฟพื้นแบบพื้นเป็นกระจกอ่ะ พื้นเป็นกระจกเลยอ่ะเออมันได้ดูวัดเสียวไงอ๋อไดไหมครับวาดเสียวคือใช่วัดเสียวไดไหมครับเออได้แหละเพื่ออะไรกูถามจริงเพื่ออะไรเพื่อบดีไ้บดีบดีนี่ทุกคนเราจะมาต้องวางนี้โอเคพอเราว่างทวิตพอเราวางโครงแบบนี้แล้วนะครับวีเวฟจะมาทําการวางออกไปข้างนอกอีกประมาณหนึ่งบล็อกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางขอบอีกหนึ่งบล็อกนะฮะก็จะได้เป็นขอบบ้าน โอ้ยอเอ้ยอะไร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 อย่าพึ่งตายนะเว้ยเป๊ว่าโลงเหมืองนี่อย่าพึ่งตายนะเว้ยไม่ตายไม่ตายเอออย่าพึ่งตายอย่าพึ่งตายอันนี้วางไปเดี๋ยวเราต้องให้พี่เฟรมมาย้ายของให้ทีหลังนะทุกคนตอนนี้ตอนนี้หน่วยฮะตัวเอ้ยหยกพี่เฟรมเฮะมึงหาแร่ไหนเนี่ยเออข้างล่างครับรู้รู้ไม่หาแร่บนฟ้าหรอกคือไม่คือรู้อยู่แล้วว่าพี่หาแร่ข้างล่างบ้านเว้ยแต่ว่ามึงไปหาแร่อยู่ตรงไหน เออแต่แถวนี้แหละแถวนี้มันไปไกลหรอกมันมันมันจะไกลจากบ้านไหมแค่นั้นแหละเดี๋ยวนะเราต้องคราฟนี่ทุกคนไกลอยู่ไกลอยู่เพราะว่าพี่อ่ะวีจะวางข้างในด้วยข้างในเนี่ยเราก็จะวางวนไปอีกหนึ่งบล็อกแล้วเราก็จะใช้อ่าไม้ตรงเนี้ยเราจะทําให้มันสมมูทขึ้นก็ดูดูดูแบบว่าเป็นเรียบขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองทำดูไม่รู้ว่าจะทําได้หรือเปล่าโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะมาใส่อันนี้เป็นบล็อกอันนี้แล้วก็คราฟันนี้มาวละยัดไปเลย คือถ้าเกิดว่าเราวางไปอย่างนี้ข้างล่างจะดูสมูทขึ้นนะมันจะดูว่าไม่ไม่กระจอกนะทุกคนมันจะดูสมูทขึ้นมากเดี๋ยวว่ากูต้องเจาะต้นไม้พวกนี้แน่นอนคือเราจะต้องเป็นปลวกไอ้เหล็กเราต้องการอยู่ไหมเหล็กต้องการนิทำอะไรอะเหล็กทำค้อนเนี่ยกูอยากได้กูอยากได้คอนกูอยากได้คอนอะ ายเิหลังแจกมาได้อย่างนี้แล้วน่าจะคนเราก็จะมาทำรอบนอกเหมือนกันนะฮะรอบนอกเดี๋ยวรอบนี่เดี๋ยวมันวางไอ้นี่ได้่บวสว่างคาทคาาวางไม่น่าได้วะจบเราไม่น่าจะวางคาทามันมันจะมันจะวางบล็อกเหมือนกันเดี๋ยวนะได้ได้ครับคาทาไม่ไม่มันผมต้องกลับหัวไงมก็วาเริ่มต้นแล้วมันวางได้ไหมอ่ะไม่มันจะวางเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเรามาวางอ่าไม่น่าได้ฮะ คาทาเหมือนจะวางบล็อกแบบนี้ไม่ได้คุทุกคนเหมือนเขาจะวางได้เฉพาะโอ้ยกูแรงม่วงเฮ้ยกูโดนทำลายเดี๋ยวนะจริงเคาทามไม่เห็นจะวางได้เลยวะโง่คาทาม่กูโดนทำลายพี่เฟมเป็นไลเยอร์โดนไล่กูขึ้นมานอนกันไม่ได้แล้วทำไมกูรู้สึกกูจะตายกูเลยไม่ได้อีกไกลอ่เว้เป็นไกลโระูโอฟาร์มเล่โอ้ยชีวิตกูไอเดี๋ยวนะ ไอ้ทุกคนเปอ่อะเปมีความสามารถพิเศษธธก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรานอนเปมันจะทําให้กลางคืนเว้ยโอ้เออาคืนถ้าเกิดว่าเรานอนเปมันจะทําให้เป็นตอนกลางคืนแต่ถ้าเกิดว่าเรานอนเตียงมันจะทําให้กลายเป็นตอนเช้าออันนี้คือความสามารถของเตียงนะีไอ้ของเปของเปเดี๋ยนะกูจะคร้าบเพชรคราบมาเป็นอันนี้ฮะต้องเป็นสีดําโอเคน่าจะวางได้นี่ไนี่บอกเลยว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านต้นไะม้ที่แบบผมน่าจะเป็นคนแรกในการสร้างแบบนี้ ใช่เฮ้ยใช่วะไม่ไม่รู้นะแต่อันนี้กูเพิ่งคิดได้ตอนที่เฟมบอกมีต้นไม้สี่ต้นนะทุกคนนะไม่มีนะไม่มีนะไม่มีใครนะไม่ได้ไปดูใครเลยนะกูไม่มีก๊อปใครนะกูคิดสดต้นสดด้วยจะมาทวงไม่ได้นะแบบพี่ว่าเฟมครับมึงกั๊อปของคนนู้นคนนี้เอ้อยาแล้วไยอยานะเวไยไม่ยอมไม่ยอมอะไรครับอะไรครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับนี้ระวังโอเคสมุตหบทใช่ไหมพอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะทุกคนเราจะมาใส่เป็นไอ้เจ้า แห้งแบบนี้โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นเสาของบ้านนะเสาบ้านเนดะี๋ยววิวว่าเราต้องเว้นสี่กูชอบถ้าเกิดได้เว้นสี่เนี่ยเว้นสี่อันนี้ว<ม>ากป <มา S 2> ยาว<ร>ไปตรงนี้ไม่มีตรงกลางเหรอตรงกลางงั้นเราก็เว้นห้าเลยก็ได้ั้างเว้นห้าเดี๋ยนะขอทุบก,ก่อนเดี๋ยวเราจะเว้นเป็นห้าบล็อกเลยก็ได้โอ้ดีเนี่ยที่กูสร้างบ้านบนต้นไม้เนี่นี่กูสร้างข้างล่างนี่กูโดนแดกไปแล้วเนี่ยมอนเตอย่างเยอะเลยทุกคนดูดิ เอ้แต่ว่าบ้านเราก็ถือว่าดีนะแมงมุมขึ้นไม่ได้ด้วยวางไปเนี่ยสร้างบ้านไว้ห้าบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าเราวางอีไม่ห้าตรงตัวนี้อันนี้เลสโตอน์เนเลสตนไม่เอาเนาะเลสเตเอ้ยเลสโตนหรือแร่แดงดูดิเลสโตนเลสโตอนอันนี้เราวางไปสองบล็อกโอเคเดี๋ยวเวจะทำเป็นบอว่าถกั้นเลยนะทุกคนนี่เราจะวางอยนี้โหเชี่ยวไปที่เดียวอะไรอะเอ้ยจับมาอะไรครับเลยครับ แมสเจอริตันจะฆ่ากูป่ะตูเอหนยิงไม่แม่นอย่าทำเซียนนะตูทุกคนเราจะสร้างอย่างงี้บ้านว่ะบ้านกูนี่จะเด่นมากเลยนะเวลาเวลาไปไหนบ้านไหนได้แบบคนเด่นอะคือแบบมองจากตรงไหนกูก็เจออะไรประมาณนั้นอะลงให้อยูลกางโลกเงินนี้แหละดีกูจะลงไปเอายังไงวะเนี่ยะเราต้องมาใส่งี้เราจะเน้นเป็นกระจกแล้วกันเนาะกระจกผมจะใส่เป็นกระจกนะฮะส่วนมาก ส่วนมากเราจะใส่เป็นขัดจกนะฮะเป็นแบบว่าบ้านดูโปร่งหน่อยเออเราก็จะใส่เป็นไม้นี้เขาไปแทนไม้ไมโอ๊คไมโอ๊คไมโอ๊คเอ้ยหรือว่าเราจะเดี๋ยวนะใส่เป็นไมโอ๊คตกแต่งเป็นหน้าต่างได้เ้ยเออได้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 ตกแต่งเป็นหน้าต่างได้แต่ตอนเนี้ยลาพีทไม่ลาพีทเอาเอาหมดอ่ะตอนเนี้ยกูจะลงไปยังไงดีกว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวนะเราต้องคราฟจุดเกาะก่อนดว่ะครับแล้วก็รองเท้าแล้วก็กระเกงไม่ต้องใส่ให้เราโชว์เกีงเลยผมชอบโชว์ ชอบโชว์เฮ้ยมาแล้วบัลเตอร์เยอะมากไปแล้วไปแล้วโโอ้หเดี๋ยวนะมึงกองทับกันเลยไม่ได้มาเจอบอสตัวบี๊อ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้พี่พี่เจอบอสวิทย์วิทย์ยวกว่าจะเจอบอสพี่ก่อนจะเจอบอสเดี๋ยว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 ทำไมทำไมทำไมวอลเตอร์เยอะมากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนหมัดวอลเตอร์เยอะทุกคนโอ้โหตายเกินตายอ่ะบางที no no หยุดดู no ้ยระเบิดเลยระเบิดอืมเรียบร้อยเป็นการกำจัดมอนสเตอร์ได้แบบโคตรเยอะทุกคน e a ี y ดูดี่บ้านเราจังสวยเลยเนี่ยนะบ้านกูไม่ไม่เราดูอยู่เราดูอยู่ไม่ต้องห่วงเราดูอยู่อย่าอย่าระเบิดหัวล็อกโอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้โตกใจมึงจะมาอะไรกันเย้เนี่ย จะเช้าแล้วไปไกลๆกูทีเอาอนี้มาเอานี้มาขึ้นขึ้นขึ้นทุกคนขึ้นขึ้นฮ่าฮ่อะไรครับอะไรครับทำอะไรผมได้ครับอะไรครับอะไรครับอะไรครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวางบล็อกอย่างนี้นะทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้แกะสลักไม้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เปลืองไม้แบบชิบหายเนี่ยเนื่องจากว่าพี่เว็บชอบเป็นแบบนี้ใช่คือกูชอบมากนักแกะสลักไม้ว่ะใช่ผมชอบแกะสลักไม้อันนี้เราจะวาง เราจะวางแบบนี้เดี๋ยวส่วนหลังคาเราก็จะทําแบบแคบๆเหมือนกันนะทุกคนเนาะบ้านเราก็จะเป็นว่าวิ่งสี่มุมก็คือจะมีเสาขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบว่าตัวการเดี๋ยวพี่ว่าเราทําเป็นแบบว่าอ่าเป็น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 ดอกไม้เดี๋ยวว่าเป็นเออเป็นดอกไม้แบบว่าให้ดูแบบมีแบบว่าบล็อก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 เรียกว่าอะไรบล็อกต้นไม้อ่ะเออบล็อกใบไม้หน่อยจะได้แบบดูสวยๆอันนี้เราจะใส่ไปฮะวางไปจึ๊บจึ๊บจ๊บจิ๊บวีเฟรม อ้าว่าไงมึงมึงนี่มึงข้ามฟาร์มฟาร์มข้ามวันเลยเนะกูมึยังไม่เห็นมึงจะขึ้นมาเลยเนี่ยมันเช้าแล้วเนี่ยเห็นแลม่วงเห็นแลม่วงยงได้แลม่วงต้มรอคุณเนี่ยเอาไม่มีลูกมือในการช่วยเนี่ยเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวเดี๋ยวตอนเนี้ยกูเห็นบอสอะเบฟกูอยากฆ่าบอสมึงเจ็บอสสีอะไรสีเขียวอายุเอาสีเขียวมาไฟเลยเราไฟได้เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโจ้แล้วแต่แล้วแต่ว่าหรอก กูสร้างบ้านกับตอนนี้กูต้องการลูกมือเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปป้าเพิ่งรอหมุนแล้วดูมอนเตอร์อย่เยอะทุกคนเราจะมาให้กูไปฝ่ามอนเตอร์ไปหามึงกันี้นะใช่เฮ้ยอย่าให้คุยเปิร์ระเบิดใช่ไหมคุยเปิร์ระเบิดถือว่ากากอันนี้เราจะใส่ขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคนนะแล้วก็พี่เวว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าผมจะใช้เป็นบล็อกออมแร่เขียวไอตัวอะไรยิงกูวะอุ้ยสต์เดนต์เหมือนจะวางบล็อกผิดอันเดี๋ยวๆๆอันนี้ทุบบล็อก นี่เราจะได้บ้านเปสซงนี้เลยเออสร้างตามได้นะครับสร้างตามได้นะครับจือไม่มีสิทธ์ไรติดหรืสิทธิ์ป็นไไม่มีไม่มีลิขสิทธิ์จะโดนสร้างตามได้นะครับสร้างตามได้นะครับใครคิดว่าออกสร้างได้นะครับใครคิดว่าออกสร้างได้เฮ้ยเป็นแบบแบบบ้านครั้งแรกเลยผมไม่เคยสร้างบ้านอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยวัเฮ้ยโคตรเท่เออเด้นะแล้วกูจะลงยังไงนะมึงมีควิปเปอร์อยู่ตรงพื้นเนี่ยคุณโดดลงฝั่งนี้โอ้เจ้ามีทรายไหมไม่มี ไอะกูถอยมากแล้วได้เ,เดี๋ยวเราจะต้องใช้ทรายไปทุกคนพีเฟมต้องการกระจกอา,ะอาทรายเออต้องการกระจกเออต้องการเซยเฮ้ยบ้านเรานี่เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้ทุกคนเราสามารถปลูกต้นไม้แบบสูงขึ้นไปอีกได้นะเอาอีกอ <c oughs> เออเราสามารถเอาดินไปวางไว้ข้างบนแล้วก็ต่อขึ้นไปอีกได้นะเกินไป <c oughs> บ้านเราแบบจะใหญ่มาเลยบาลาบแบบเลยแบบเช้าแล้วดิบอบล็อกเยอะอันนี้เราเช้าแหละแต่ว่าบ้านเรามันมีไอ้นี่ไงใต้ถุนเดี๋ยวดิ เออบ้านเรามีได้ถูกเฮ้ยบ้านสวยพี่บ้านสวยนี่เราจะคาฟเยอะเหรออย่างเท่อยู่แล้วครับอยู่แล้วโอ้โหเนี่ยาบี้แต่ทุกคนมันเหมือนแบบเหมือนบ้านอ่ะมันมันไม่เหมือนบ้านเลยครับอ่ะเอออยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอ่ะดูระดับเขาเรียกว่าอะไรวะระดับแบบ VVF อ่ะเออก็แบบไม่ได้สร้างบ้านงงอ่ะอ่ะดูแล้วเราจะขึ้นยังไงคือมีบันไดมีบันไดเจ๊มีบันได คือแบบของของเวลาคิดแค่แป๊บหนึ่งแต่กูว่าคิดออกดูดูดูเห้ื่อยแล้วแล้วบ้านกูก็ไม่สวยแล้วอะไรกูว่ากูจะได้ฆ่าคนเร็วเลยทุกคนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยไอ้ยังไม่ช่วยแถมยังทำลายอ่ะดูดิทุกคนมไปทำอะไรเนี่ยโอ้ต้นไม้บ้านกูแบงด้วยไล่ด้วยไล่ด้วย มึงฆ่ามึงนีตมันระเบิดบ้านโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยเออฆ่ามันนี่มันระเบิดบ้านกูเนี่กูต้องช่วยชีวิตมึงเยอะแน่โอ้โหต้นไม้บ้านกูแหวกเลยมันไม่เห็นมันไม่เห็นโอ้โถพี่มาเลยกําเนี่ยทำเดียวแป๊บเดียวเลยโอ้โถทุกคนดูดิเขามาทำลายบ้านแหวกอ่ะไอ้คำนี้อ่ะไม่เห็นเลยวมันไม่เห็นอะไรกังจะเดินขึ้นเลยเดี๋ยวมิซาสร้างบ้านแบบว่าปลอดภัยแบบสบายอ่ะ นี่บ้านนี่ระบบปลอดภัยมากเลยด้วยอันนี้เราจะมาวางเดี๋ยวเมื่อว่าเราจะต้องเผาอันนี้กระจกอันนี้ก็กระจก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 ่ะอันนี้ใส่ไปส่วนตรงนี้เราจะใส่เป็นอะไรผมจะใส่เป็นบล็อกก้าไอบล็อกบล็อกบล็อกอันนี้นะทุกคนนะบล็อกอันนี้เป็นขอบนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นกระจกตรงกลางเนาะเป็นกระจกแผ่นะอะไรนะเดินเดินเดนดนมีอยู่ห้าสิบอันอ่ะโยนลงไปแล้วว้าวโยนลงไปแล้วโยนลงไปแล้วอยู่ข้างล่างอ่ะโยนไปแล้วไม่เอาใส่ดิ โยนลงไปละเออไปซ่อมไปซ่อมไปเก็บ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 เอ็เก็บเก็บเกวบเก็บเน็บเก็บเก็บเก็าเก็บรก็บเก็เก็บเกเก็บเก็บเก็บเเราเก็บเก็ก็รเก็บเก็บเ่าบเก็เก็บเกเก็บเกเกาบเก็บเกาบเก็บเก็บเกาบเกอเก็บเราก็เก็บเ็เก็บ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 ไก็บนเก็ก็กเกก็บเกบเก็บ็เบเกเคเก็เเไเเ่เเบเ ทำทำนี่ทำทำแต่ว่าเราเราเรารอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำหลังคารอเลยก็ได้หลังคาโอ้โหพี่ระดับนี้แหละเฮ้ยรอดูรอดูรอดูโอ้สร้างแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆทุกคนดูเป็นไงเข้ากับต้นไม้อะโตมใต้ถุนบ้านเลี้ยงอะไรได้เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะโต้เลี้ยงได้หลายอย่างว่ะเลี้ยงได้หลายอย่างอ่ะเป็นไงมีเป็ดด้วยเออมีเดี๋ยวมีเป็ดเฮ้ยเราสร้างห้องใต้หลังคาไหม ผมผมสร้างสร้างแบบว่าเป็นแบบว่าบ้านบ้านแบบโคตรประหยัดได้นะมีห้องใต้หลังคาอไยากได้บันไดที่มันดีกว่านี้เอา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 ดีแคทุกคนเป็นกูเปิดแล้วไม่สร้างเพแามแถมเรื่องมากอ่ทำลายของกูไม่บันไดที่มันแบบตรงกลางเห็นป่ะแล้วแบบมันเดินวนขึ้นได้อ่อต้องการเดินวนเออไม่แนะนำพี่ไม่แนะนำทำไมวะเดี๋ยวมอนเตอร์ปีนตามขึ้นมาเี่เกลียดเกลียด้นี่โดดข้ามมาได้โดดข้ามมาได้นี่ อ่ะตดเนีย <Okay, S 1> <im itation> บ้านเดี๋ยวผมว่าเราทําไปนี่เนาะชั้นใต้หลังคาไปทุกคนไม่รู้ว่าพื้นที่จะพอหรือเปล่า <im itation> สำหรับการทํา <Okay. S 2> ชั้นใต้หลังคาไปไงนี่แบบโคตรจิตกรเนี่ยเดี๋ยวกูจะสร้างขึ้นมาอย่างนี้โอเคแล้ววิธีการสร้างหลังคาง่ายนะครับเราก็จะใช้บันไดเนี่ยต่อขึ้นมาแบบตรงๆเลยเนาะแ <im itation> ต่ว่าพี่เบลคิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้บันไดขึ้นมาตรงๆมันจะมีโอกาสชนกับต้นไม้ข้างบนเวเพราะว่าถ้าเราสร้างแบบนั้นมันจะค่อนข้างสูงเดี๋ยวเราจะต้องมาวัดกันก่อนว่าจะจะถึงหรือเปล่า เราจะใช้ต้นไม้จนหมดเลยไหมแบบถึงสูงสุดอ่ะน่าจะถึงถึงถึงน่าจะเกินด้วยแหละน่าจะเกินน่าจะเกินน่าจะเกินสูงเกินี่อะไรที่จอดมุงกรเออใช่ที่จอดมุกกรถุียอันนี้เดี๋ยวอันนี้วางก่อนวางก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะได้นะทุกคนโอเคไม่เกินไม่เกินถือว่าได้ถือว่าได้ที่เหลือเราก็แค่ใส่บล็อกแบบว่างงงๆเข้าไปนะฮะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวนะพี่ขอตกแต่งข้างล่างหน่อยกันละเนาะมันสามารถวางได้ปุ๊มันวางไม่ได้ดูดิทุกคนเฮ้ยวาง เฮ้ยวางได้ออีซ oh, ีมันจะเป็นสี่เหลี่ยมงงๆไม่ได้มันเป็นโออีซ oh, ีมทุกคนกูรู้ว่าจะวางไม่ได้อันนี้วางได้อันนี้วางแล้วมันวา,วางอย่างนี้ไม <c oughs> ไม่ได้ไม่ได,ไมได้มันต้องเหมือนกันวะมันไม่ได้<อ>ดวะเออแล้วแ้วมันต้องอะไรเชือกฟรีเชือกฟรีหนว่าเชือกฟรีอ๋อ ABC ABC จุงลาอันนี้เรา เอ้ยเราทำได้เห็นไหมี่ี่ว่ะเดี๋ยวนะผมว่าผมต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกเดียวเชือกฟรีไปลงเปลี่ยนไปกลายเป็นบล็อกเดยวกูพาดลุงนี่ใส่มาได้ง่ายลุงมีแต่ขายด้วยวะอะไรนะลุงมีแต่ขายแต่แต่มังกรปหะเออใช่แต่กระดูกโอ้ยกระจอกพี่ขออยู่นั้นเรารับได้กระจบขับได้ขับง่ายๆเจอซากมังกรกูรับได้ละ ประตูของแบบของราคาถูกฆ่าเลยฆ่าลุงฆ่าลุงไม่ฆ่าลุงไม่ฆ่าลุงฆ่าแกฆ่าลุงวิฆ่าลุงได้เชือกยังได้เชือกยังอ่ะได้แล้วได้แล้วได้เชือกแล้วปล่อยปล่อยลุงไปปล่อยลุงไปนี่เราจะมาให้ลุงมีชีวิตโอเคเรียบร้อยทุกคนแล้วก็เวจะใส่เป็นหลังคาแบบว่ายขึ้นไปอย่างนี้แล้วข้างในเราก็จะทําหลังคาให้มันเบียดเข้ามาเหมือนกันเนาะถามว่าอะไรเราต้องทําหลังคาให้มันเบียดเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะได้ดูสมุดเข้าเข้าถึงกันได้ง่ายเว้ เออมันจะได้บอกดูแบบคือถ้าเราดูจากมุมสูงอะบ้านเหล่านี้จะสวยมากเออชผมกูคิดได้อ่ะออ้กูคิดได้ไงอ่ะว่าดต้นไม้สี่ต้นจากพี่เฟรมขออีซี่เป็นไงเป็นไงแปลกเกือบกูได้อยู่บ้านงงๆหลังไงเกือบกูได้อยู่บ้านงงๆอย่างนั้นแล้วหมดทุกคนอันนี้เราจะวางอย่างนี้ใช่ไหมดทุกคนขอเราจะเล่นซีรีส์ยาวเพียงกได้ใหญ่ๆไงก็เลยแบบบอกอย่างี้อจะเล่นซีรีส์ยาวเลยอยากได้ใหญ่ แช่ทำแค่นั้นไม่ได้อ๋อ kind of oh, แบบกะกากไม่เอาใหญ่ๆที่ชอบชอบชอบใหญ่ๆเอาชอบใหญ่ๆแน่นแน่นแน่นวางวางเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเวฟขอนั่งในการทําหลังคาบ้านก่อนละกันเนี่ยก็พานหน้าในบอกเลยว่าเดี๋ยวเวฟว่าเวฟจะใส่กระจกแล้วก็ใส่อะไรไว้แบบเพียบพร้อมเลยนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวพานหน้าเนี่ยเราจะมาทําการจับสัตว์จับอะไรมาเลี้ยงกันคือนุ้องก็บอกว่าพี่เวฟครับทําดับ ดาเมจร้อยหน่อยก็ใจเย็นแล้วกันนะครับเพราะว่าเยมันอีกนานเราเราขูขอมีบ้านก่อนครับผมใช่กูขอมีบ้านก่อนนะเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นั่นเน่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอขอมีบ้านก่อนขอมีที่อยู่ก่อนครับเออไอ้ดาบดาเมจอ่ะดาเมจแรงอ่ะคับยากครับยากเออใช่มันครับยากไดยแหละทุกคนเดี๋ยวขอมีบ้านก่อนแล้วกันนะับผมส่วนถามว่าพี่เวจะทำไหมกูทำแน่นอนกูจะกลับกลายเป็นพระเจ้า ใช่เจ้จะเป็นปัจจคนนี้เรียบร้อยเราจะมาทําแบบหลังคาแล้วก็แบบทาใต้ชั้นใต้หล mm ังคาโอ้โจรบ้านก่อนกูเซฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วจําทางกลับไม่ได้โอเคทุกคนจำไว้คิมหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นแรงใจมเรียบด้วยระกันเนี้ยผมจะพทหนาเราจะมาทําการเกษตรกรแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาแร่เพิ่มเนีอยเพราะตอนนี้แร่เราก็ยังมีไม่มากนะทุกคนนะคือผมต้องตามแร่เยอะอยู่นะฟามไปเป็นร้อยอ่ะ โอ้มันก็เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าจี genius, genius, genius. เนียสจีเนียสจีเนียสโอ้ถว่าจะไปขิมนาคิมโก้สุดีครับไปแล้วครับผม,ม,มบายครับผมบันไดกูเหลือเพียบเลยเนาะกูสามารถเอาบันไดมาต่องนี้ได้อ่าอีซี่โอ้โหบ้านกูหลังเบลเลอร์เลย่ะ